เดินสายร่วมงานบุญอย่างต่อเนื่องสำหรับดาราสายบุญอย่างเอ็มมี่แม็กซิม ควงลูกสาวน้องจื้อหลิง ดร.ปิ๊งปิ๊งรพัฒน์และ2นักแสดงหนุ่มจากซีรีส์วายอย่างบอยนายกับเรา สันธนพลและเบสณัชนนท์พร้อมด้วยอาจารย์พิมพ์พิมพ์นิยม เข้าร่วมพิธีปลุกเสกชนวนและผงชนวนวัตถุมงคลพระเหนือพรหมเพื่อนำทุนไปสร้างพระอุโบสถและถาวรวัตถุวัดหนองรังกาจังหวัดนครราชสีมา โดยท่านเจ้าอาวาสพระครูวิสิตสุตาลังการ ซึ่งได้รับความเมตตาจากเจ้าประคุณสมเด็จมหารัชมงคลมุนีเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และจุดเทียนชัย และได้รับเกียรติจากพลตรีดร.ชัยนาท ย่าฉิมพลี ประธานจัดงานและประธานฝ่ายฆราวาสและได้รับความกรุณาจากเกจิชื่อดังจากแดนอีสาน พระอาจารย์บรรจงหรืออาจารย์แรมโบ้เข้าร่วมพิธีด้วยครับ
ครับขอบคุณมากครับ การปลุกเสกชนวนมวลสารของพระรุ่น พระเหนือพรหมซึ่งได้รับความเมตตาจากเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาราชมัง เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหามุนีวงศ์หลวงพ่อธงชัยนะครับ และพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระ ราชสิริวัชรรังสีเจ้าวาดวัดชินวราราม ซึ่งเป็นพระคุณอย่างยิ่งท่านเจตนาสร้างเพื่อ นำรายได้ไปช่วยพัฒนาถาวรวัตถุของวัดหนองลังกา ตำบลโคกกวดอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ฉะนั้นก็ต้องกราบขอบคุณท่านพระเถระทั้งสองรูปเป็นอย่างยิ่ง และการปลุกเสกในครั้งนี้ ก็เราเปิดโอกาสให้ท่านผู้สานิกชนสนใจพระเหนือพรหม เช่าบูชาได้ที่เพจ พระเหนือพรหมครับ
ค่ะอยากให้พูดถึงความพิเศษของในการปลุกเสกในวันนี้ของพระเหนือพรหมหน่อยค่ะ
ก็ ครับความพิเศษในวันนี้ก็คือ การสร้างพระเหนือพรหมนั้นเคยสร้างมาครั้งสุดท้ายประมาณพ.ศ. 2520 กว่าๆโดยเจ้าหลวงพ่อดู
2520 แปลว่าเรายังไม่เกิด
ครับหลวงพ่อดูหลวงปู่ดู ซึ่งอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีพระนครศรีอยุธยา พระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อชำนาญหรือหลวงพ่อเจ้าคุณชำนาญพระราช สิริวัชรรังสีรองเจ้าหน้าที่ปทุมธานี ท่านได้ดำริขึ้นว่า เพื่อช่วยเหลือวัดหนองลังกาท่านจึงคิด พระเหนือพรหมขึ้นครับ คิดรูปแบบต่างๆซึ่งไม่หนีรูปแบบของหลวงปู่ดูนะครับ ผ่านมาเมื่อประมาณ40กว่าปีมาแล้วเราได้สร้างขึ้นใหม่ในครั้งนี้ด้วยบารมีของ หลวงพ่อชำนาญหรือเราจะเรียกกันในนามว่าเจ้าคุณชำนาญ เจ้าคุณชำนาญนั้นท่าน มีชื่อเสียงในการ พัฒนารักษาวัด ตั้งแต่วัดกุฎีทอง มาจนมาครองวัดพระอารามหลวงแห่งนี้ ก็ได้ใช้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ประชาชน บริจาคให้ท่านมาพัฒนาถาวรวัตถุของวัดโดยว่าอย่างยิ่งวัดชินวรารามครับ
ในเรื่องของการเช่าบูชาล่ะคะ เห็นว่ามีทั้งสามแบบเลย
ครับ เนื้อทั้งหลายนั้นประกอบด้วยเนื้อทองคำ เนื้อเงินนี้ตามสั่งจองนะครับ เนื้อนวโลหะ เนื้อ ทองแดง ชมพูและเนื้อทองแดงรมดำครับ และเนื้อที่สำคัญก็คือเนื้อ ทองแดงลงยาเนื้อเงินลงยาเป็นเนื้อพิเศษจะมีเฉพาะพระชุด ทั้งหมด3องค์นะครับซึ่งในรายละเอียดช่วยกรุณาติดตามที่เพจพระเหนือพรหมครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่น้องผู้สื่อข่าวทุกๆท่านครับ
เอมมี่ยังไงรู้สึกไงมาร่วมพิธีปลุกเสกมาสายมูแล้วตอนเนี้ย
คือสำหรับตัวเอมมี่นะคะก็รู้สึกดีมากๆเลยนะคะคือชอบสายนี้อยู่แล้วแล้วอะไรที่เกี่ยวกับวัตถุมงคลนะคะหนูยินดีที่จะมามากๆเลยค่ะหนูเคยพูดหลายครั้งแล้วนะคะว่าชีวิตหนูเนี่ยสามารถผ่านพ้นวิกฤตต่างๆมาได้แบบสุดนรกเลยค่ะผ่านมาได้ด้วยสิ่งที่เอมมี่มองไม่เห็นดังนั้นตัวเอมมี่เองใครจะมองว่าเอมมี่งมงายเอมมี่ก็ยินดีและอะไรที่เกี่ยวกับวัตถุมงคลหรือที่เป็นสายมูไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ยกเว้นสายดำนะคะหนูไปทุกที่อยู่แล้วค่ะ
อ่ะปิ๊งในปิ๊งปิ๊ง
สวัสดีค่ะ ปิ๊งปิ๊งรพัฒน์นะคะ ก็ดีใจได้มาร่วมงานนี้นะคะ เพราะว่าจริงๆ สิ่งที่ขอในสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่ามูเตลูทั้งหลาย ขอเราได้ทุกอย่างที่ตั้งใจ ก็ตั้งใจถ้ามีงานแบบนี้ก็จะมาทุกๆครั้งขอได้หมดเลยค่ะ
จือหลิงเด็กสูตรยังไงลูก
สวัสดีค่ะน้องจื้อหลิงค่ะ ก็รู้สึกดีค่ะ แล้วก็เป็นเกียรติมากค่ะที่ได้มา รู้สึกมีความสุขค่ะ ได้มาอยู่ในวัดได้รู้สึกว่าตัวเองเหมือนนางฟ้าค่ะ
ผมมีเรื่อง
ลูกใครเนี่ย
ค่ะ
ตามรอยแม่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตามรอยแม่ค่ะ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวขอฝาก
ให้ท่านฝากนิดนึงค่ะ
สุดท้ายนะครับ ผมลืมบอกกับพี่น้องผู้สาธารณชนไปว่าการปลุกเสกคราวนี้ได้รับความเมตตาอย่างยิ่งจากพระอาจารย์บรรจง อาจารสัมปันโน ซึ่งเป็นพระเกจิ รุ่นใหม่ รุ่นแต่ท่าน ต้องกราบเรียนเลยว่าท่านเป็นผู้ดำรงอยู่ในศีลที่ค่อนข้างจะเคร่งครัดตั้งแต่เป็นสามเณร และปฏิบัติมาตั้งแต่เป็นสามเณรแล้วก็บวชเป็นพระภิกษุ มีสานุศิษย์ เป็นหลักล้านนะ ซึ่งไม่น่าเชื่อ และวันนี้ท่านก็เมตตามากครับอย่างน้อยก็เมตตาจัดร้านข้าวมันไก่มาให้เรา นี่ลูกศิษย์ท่านนะครับลูกศิษย์อยู่แถวเขตสมุทรสาครสมุทรสงครามรู้ว่าท่านจะมาก็ขอเรียนว่าการปลุกเสกชนวนมวลสารนี้ เสร็จแล้วเราก็จะไปหลอมรวมแล้วก็จะประกอบพิธีในการสร้างเสร็จเปิดให้พี่น้องประชาชน จองบูชากันประมาณ ปลายเดือนพฤษภาคมจึงจะมีมหาพิธีพุทธาภิเษกซึ่งเรียนไปเลยครับในวันนั้นเราจะมีวัตถุมงคล จากหลวงพ่อชำนาญจากอาจารย์บรรจงอาจารย์สัมปันโนเขาเรียกชื่อท่านว่าพระอาจารย์แลมโบ้ครับผมก็เลยขอร้องว่าเราอย่าเรียกท่านแลมโบ้เลยเรียกท่านว่าพระอาจารย์บรรจงเถอะเพราะฉะนั้นท่านได้เมตตามาช่วยเราครับขอบคุณ